ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็ มาหาไล่ มองครับไล่ปลาครับ ใส่อ้อมนี่แหละครับอ้อมๆเนี่ยก็มาไล่จุดกลางเนี่ยครับ อาจจะมีปลา ถึกบ่บ่แลนบ่ครับ ไล่แล้วล่ะครับหันครับไล่ ก็สิย่ำ สิกู้หม้อแหละครับ โอ้เหือกับหัว ถ้าสิกู้มองแล้วก็ต้องสะเหือสองเถื่อสามเถื่อ <coughs> โอ้ ก็เป็นหวัดครับเป็นไข้มา เกือบพอ20มื้อแล้วกว่าครึ่งเดือนแล้วครับ บ่ได้ลงน้องหาคลิปหาหยังเลยครับมื้อนี้ก็เลย ไข้แน่ครับเลยลงมาครับ นี่ ยกขึ้นก็ได้แล้ว2-3ตัวนี่ ได้อ้อมอ้อมอ้อมมารอบนี่ก็ เอาไว้ครับ ก็ใส่บ่หมดหม้อนะยังน้อยนึงครับ กู้เบิ่งก่อนสิมานบ่ครับ นี่มองที่เหลือครับนี่ ก็ได้3โตครับอยู่นี่ มองรักครับ โอ้ไข่ได้โดนเนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นไข่วัดไข่น้ำมุก แล้วก็ไปไสบ่ได้ กับเมื่อยหอบ นี่ครับ โอ้น่ะ ป้าก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ เบิ่งว่ามันปีนครับมันติดน้อยเดียวครับ ยกขึ้นก็ตก ครับ โอ้ วันนี้มาฉีกมองครับป้าใหญ่ก็ฉีกมองหลายครับ มื้อนี้ก็ มา ไล่ป้าครับไล่มองเนี่ยครับ มันมีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งกับ ใครแล้วก็สู้ไม้เท่านั้นแหละพี่น้อง นี่ครับก็ถืออยู่ ถือไปเรื่อยๆนะครับ ใส่อ้อมๆนี่ครับ น้ำก็ตื้นครับน้ำบ่หลายหรอกครับน้ำตื้นๆครับ นี่อยู่นี่ น้ำตื้นติด มาตั้งปีก็ไปเห็นถือ เห็นตัวหนึ่ง ว่าหลุดไปสายตัวหนึ่ง ครับ นี่ ก็ถือไปเรื่อยๆอยู่ครับ ป้ายังสิตายไว้พี่น้องเนี่ย มันปีนเลย ใส่แล้วไล่คเดียวมันถือก้นวะครับถือตั้งแต่ตอนใส่พุ่นนะครับ มันสิตายไวบัดนี้ครับมันร้อนอากาศร้อนแห้งครับ ครับ ก็ถือดีอยู่ครับ นี่ครับโอ้ เราตบแต่เต้นเลย ของโอนเต้าไงเนี่ยพอตะบันโฮบเฮ้ พอจะได้แล้วแรงอยู่ว่าครับพี่น้อง ตั้งนี่ ไล่ป้าแล้วก็มันหอบครับพี่น้องเนี่ยเมื่อย นี่ นี่ครับ นั่นเบิ่ง มันปีนครับ มันเทือกมันก็ใหญ่กว่าตามมองมันบ่เข้าตามมองครับแค่มันเกี่ยวๆอยู่ครับ รุดครับ ถือดีตัวนี้ ถืออยู่ ไอ้ดินมันเห็นรุดแล้ว ตัวรุดก็รุดครับพี่น้อง ตัวอยู่ก็อยู่แน่รุดแน่อยู่นั่นแหละ กำลังเห็น อยู่นี่ก็สองตัวอีก สามตัวครับ นี่ นี่ เอ้ยลมเนี่ยเนาะ พัดเหือกูมองกับบ่ได้ มื้อนี้ก็แดดร้อนแห้งโพดพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาแต่เว้นครับมาค่ำๆนี่แหละครับ มาไล่ค่ำๆจากตั้งสองตั้งก็ กลับเฮือนดอกครับ ก็ถือไปเรื่อยๆอยู่ครับ กันได้มาหาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง เว้นจากบ่หานั่นแหละครับคันว่าหามันก็ต้องได้ ก็ได้แน่พอได้กินอยู่ นอกจากขี้คร้านก็บ่ได้กินเลยครับ นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่กันเลยมันสิหลุดแล้ว นี่ นั่น จับซื่อๆก็หลุดแล้วพี่น้อง พี่น้อง ได้หลายอยู่ โอ้บางนี่ปุ่มเลยพี่น้อง มาโฮมกันถึกเพราะแต่ว่าลักมัน ดินแห้งแท้ลัก มาได้มาปุ่มมาถือมองเดียว จุ่มเดียวเลยครับ นี่ <laughs> เพราะว่าลักมันตีแห้งแต่ว่า ยุบยุบเลย ว่าแต่มันถึกปากไง ว่าแต่แลนมาเป็นหมูเลย พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามมันนำแน่เด้อครับเด้อครับสำหรับ นี่คือได้ปลดปลาเลยครับ โอ้บ่ได้ ลงมาหากินเลยพี่น้องเป็นจะครึ่งเดือนแล้วครับครึ่งเดือนกว่าๆนั่นแหละ ไข่บ่เซาบ่หยุดบ่หย่อนโอ้ไข่ใดไข่คัก กินแต่ยาก็ไปหาฉีดยาก็บ่เซาครับ นี่แหละครับ เป็นปุ่มเลย สิมาปลดอยู่นี่แหละครับ ก็ห่มไม้ก็ไม้ก่อน หามองห้อยมองก่อนโอ้ บ่ได้เลยวันนี้ มันต่ำ ปลดปากก่อน อากาศร้อนแห้งพี่น้องโอ้กลางเว็น อากาศร้อน เป็นหวัดโอ้ไข้หวัดได้ดนเลยพี่น้องเอ้ย นอนกินแต่ยามา กว่าครึ่งเดือนแหละครับก่อนสงกรานต์มาเนี่ยครับ แล้วนี่ยังบ่ทันได้เซาอยู่ กินยาก็ส่วงแล้วพอไปนั่นไปนี่ได้อะไรก็กินยาแล้วก็ ลงหนองครับมาไล่ปลานี่ บ่ได้ไป ต้มแลงแน่ ถือปลาซิวเอา ตก เมื่อว่ามันหลุด มันบอกเข้าตา มอง นั่น ป้าห่อนตายไวพี่น้อง เขาเดียวครับ กันตายไวยามขึ้น บ่ได้กินเนาะพี่น้องเน่าหมด มื้อนี้สิไล่แต่สองตั้งก็ พอแล้วครับกลับบ้าน ไล่กับเมื่อยถึกแดดก็หัวใจสั่นครับพี่น้อง แดดแห้ง เอาไว้แดดนี่แหละครับ เดาหน้ากระเดาเกินประมาณ ปักไงก็โอ้จะไปจอ หลุดตึบตับตึบตับ เราสรูลวังกรุ่นปัด เบิ่งว่ะ นี่พี่น้อง คู่กับลมเหือมันเด้อปัดโดยฉีก เสียหายเมิดมอง ดีๆกลับกลายเป็นมองขี้ลายหมดเป็นมองเก่า มันสิขาดเนี่ยปลาใหญ่แหละครับคันใส่ซื่อบ่มีปลาใหญ่เฮ็ดมันโอ้ ใส่ได้ เป็นปีพุ่นแหละครับ ตัวใดใหญ่ มันหลุดเลย ถึกมีแต่ปลากลุ่มเลยครับพี่น้อง ปลากลุ่ม โอ้พอแล้วตัวเนาะ พี่น้องอ่ะก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้แหละครับพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อ จะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ